เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
บขส.เข้มมาตรการปีใหม่คาดวันนี้เดินทาง ห้าหมื่น ถึง หกพัน คน พร้อมสุ่มตรวจ Antigen Test Kit หาเชื้อโควิด สิบเก้า ตามนโยบายของกระทรวงคมนาคมค่ะ นายสัญลักษณ์ปัญญวัฒนลิขิตกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดหรือบขส.เปิดเผยถึงข้อมูลการเดินทางในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะว่าเมื่อวานนี้บขส.ได้จัดรถโดยสารให้บริการในเที่ยวขาไปและขากลับจำนวน ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง เที่ยว รองรับผู้โดยสารได้ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด คน ขณะเดียวกันคาดการณ์ว่าในวันนี้จะมีผู้โดยสารใช้บริการอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น คน ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันตามมาตรการสาธารณสุข และดำเนินการตามข้อสั่งการของนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ทางบขส.พร้อมทำตามมาตรการป้องกันด้วยการสุ่มตรวจ Antigen Test Kit กับผู้ที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาค่ะ โดยบขส.ได้รับการสนับสนุนจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข นำรถโมบายเคลื่อนที่พระราชทานมาตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนที่เดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ หนึ่งถึงสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ณ อาคารสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักรค่ะอย่างไรก็ตามบขส.ได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่บขส.และผู้ประกอบการรถร่วมทุกรายนะคะ ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยนำมาตรการ สี่ พร้อม คือสถานีพร้อม พนักงานพร้อม รถโดยสารพร้อม และการบริการพร้อม มาใช้ควบคู่กันค่ะ พร้อมขอความร่วมมือผู้โดยสารสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า ขณะใช้บริการที่สถานีขนส่งและบนรถโดยสารตลอดการเดินทาง รวมทั้งให้ลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชันไทยชนะหรือว่าแพลตฟอร์มไทยชนะทุกครั้งที่ใช้บริการรถโดยสารสาธารณะและสถานีขนส่งผู้โดยสารค่ะ ขณะที่เกิดอุบัติเหตุชนสนั่น หก คันรวดส่งท้ายปีที่โคราช กระบะซิ่งเสียหลักปีนข้ามเกาะชนเก๋งกระเด็นตกถนน และมีรถถูกเฉี่ยวชนอีก สี่ คัน มีผู้เสียชีวิต หนึ่ง เจ็บ เจ็ด ร้อยเวรสอบสวนสภ.สูงเนินจังหวัดนครราชสีมาได้รับแจ้งอุบัติเหตุรถชนกันที่บริเวณถนนมิตรภาพตอนไร่โคกสูงโคกกรวดช่วงกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสิบห้า หมู่ที่ แปด ตำบลสูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ฝั่งมุ่งหน้าจังหวัดสระบุรีค่ะ จึงประสานกู้ชีพและกู้ภัยร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะ อีซูซุ ดีแม็กซ์ ทะเบียนจังหวัดระยองนะคะ ซึ่งจะขับมุ่งหน้าเข้าจังหวัดนครราชสีมา ได้ปีนข้ามเกาะกลางถนนมาชนเข้ากับด้านหน้ารถยนต์เก๋ง ฮอนด้าซิตี้ ทะเบียนนครราชสีมาค่ะ จนกระเด็นไปตกอยู่ร่องกลางถนน ภายในรถมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย นอกจากนี้นะคะยังพบรถยนต์กระบะ Isuzu D-Max ทะเบียนนครราชสีมาถูกชนท้ายอย่างแรงจนรถพลิกคว่ำหงายท้องอยู่กลางถนนด้วยมีผู้ได้รับบาดเจ็บและยังมีรถยนต์ที่ถูกเฉี่ยวชนอีกสามคันค่ะทำให้ทรัพย์สินภายในรถกระจัดกระจายเกลื่อนเต็มถนนจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะเป็นทางตรงแปดช่องจราจรค่ะรถที่ประสบอุบัติเหตุกีดขวางสองช่องจราจรในช่องทางหลักและหนึ่งช่องจราจรในทางคู่ขนานค่ะมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายชื่อนางตรีชดาอายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวโคราชและผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนเจ็ดรายค่ะเป็นชายสามหญิงสี่แยกเป็นผู้ป่วยอาการค่อนข้างรุนแรงสี่รายและบาดเจ็บเล็กน้อยสามรายค่ะอย่างไรก็ตามนะคะพนักงานสอบสวนจะได้ตรวจสอบร่องรอยในจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดพร้อมตรวจกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงและเรียกสอบปากคำคนขับผู้บาดเจ็บและพยานที่เห็นเหตุการณ์เพิ่มเติมเพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นก่อนนำมาประกอบสำนวนคดีดำเนินการตามกฎหมายถือเป็นอุบัติเหตุใหญ่ส่งท้ายปีค่ะซึ่งล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่สามารถเคลียร์เส้นทางและเปิดให้สัญจรได้ตามปกติแล้วค่ะ ปิดท้ายกันที่ประเด็นการเมืองนะคะพลเอกประวิตรขอดูสถานการณ์และร่างกายเคียงข้างพลเอกประยุทธ์ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หรือไม่พร้อมระบุสั่งฝ่ายกฎหมายพรรคพลังประชารัฐสอบปมคุณนายดาวอ้างสนิทหลอกเงินแล้ว พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่มีข่าวปรากฏตามหน้าสื่อมวลชนว่าสภาให้ความเห็นว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีสามารถที่จะอยู่ดำรงตำแหน่งได้จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นั้นพลเอกประวิตรจะอยู่เคียงข้างนายกรัฐมนตรีไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หรือไม่ว่าก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทั่วไปและต้องขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของตนด้วยว่าจะยังไหวหรือไม่โดยพลเอกประวิตรยังกล่าวถึงกรณีที่กลุ่มผู้เสียหายจากกรณีถูกนางสาวอาญาภาหรือคุณนายดาวนะคะที่อ้างว่าสนิทสนมกับสสพรรคพลังประชารัฐรวมถึงพลเอกประวิตรและร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะว่าขณะนี้ได้ให้ฝ่ายกฎหมายของพรรคพลังประชารัฐดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเป็นอย่างไรและหากพบข้อเท็จจริงว่ามีการกระทำความผิดจริงก็จะให้ฝ่ายกฎหมายพิจารณาต่อค่ะว่าจะทำอย่างไรต่อไปนอกจากนี้นะคะกรณีที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบพรก.ควบคุมการใช้สารต้องห้ามทางการกีฬาแล้วจะไม่มีปัญหากับทางองค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลกหรือวาด้าใช่หรือไม่พลเอกประวิตรย้ำว่าไม่มีปัญหาอะไรแล้วซึ่งที่ผ่านมาก็มีการประสานงานกับวาด้าอยู่ตลอดเวลาในการจัดทำกฎหมายขึ้นส่วนการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ ที่ทีมชาติไทยจะพบกับอินโดนีเซียในรอบชิงชนะเลิศนัดแรกวันนี้ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนั้นตนก็ให้กำลังใจทีมฟุตบอลอยู่แล้วเพราะตนเป็นคนไทยเหมือนกันค่ะ จบการเสนอข่าว สิบหกนาฬิกาหกนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.